โรงพยาบาลอานันทมหิดล อีกหนึ่งผลงานซึ่งบันดาลความยิ่งใหญ่ นำความศิวิไลมาสู่เมืองใหม่ลพบุรี โดยมีท่านผู้นำเป็นผู้ดำริริเริ่มดำเนินการ ซึ่งเปิดให้การรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยในปีพุทธศักราช 2481 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จมากระทำพิธีเปิดเป็นปฐมฤกษ์เบิกชัย และพระราชทานนามของพระองค์ให้เป็นมงคลนามแก่โรงพยาบาลแห่งนี้ ศิลปะสถาปัตย์จรัสแสงสำแดงลีลาในสไตล์ท่านผู้นำปรากฏอยู่ทั่วทั้งโรงพยาบาล อาทิ ตึกอำนวยการ เป็นอาคารที่สร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมแบบนีโอพลาสติก ที่เน้นการจัดผนังให้มีเส้นสายทั้งแนวนอนและแนวตั้ง สร้างกันศาสตร์เหนือหน้าต่างยื่นออกมา ผสมกับรูปแบบสากลเรียบที่ขอบหลังคาค่อนข้างตัดเรียบ รูปทรงเปรียบดังกล่องเหลี่ยม เรียบง่ายไม่ซับซ้อน ส่วนตึกปฏิบัติการแพทย์นั้นเป็นศิลปะแบบนีโอพลาสติกเช่นเดียวกัน แต่สร้างสรรค์โดยมุ่งเน้นการจัดเส้นสาย ออกแบบมุมอาคารให้เป็นเส้นโค้งมน และนำเอาศิลปกรรมยุคใหม่ คือการใช้กระจกเข้ามาประดับตกแต่งให้ดูงามแปลกตา แตกต่างจากสถาปัตยกรรมไทยในอดีตกาล โรงพยาบาลอานันทมหิดล จึงเป็นหนึ่งในศิลปะสถาปัตยกรรมร่วมสมัยของลพบุรี เมืองใหม่ในยุคสยามผลัดใบ ที่ได้รับการรังสรรค์ให้ทันสมัย ยิ่งใหญ่เกรียงไกร และไม่เป็นสองรองใครในภูมิภาคนี้
สิ่งที่ผมอยากจะบอกครั้งจอมพลปเรื่องสำคัญยิ่งเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเสริมสร้างเมืองลพบุรีก็คือการสร้างโรงพยาบาลนะ สร้างโรงพยาบาล เพราะโรงพยาบาล ที่ทันสมัยในชนบทนอกกรุงเทพเนี่ย ที่ใหญ่ที่สุดแห่งแรกเนี่ยก็น่าจะสร้างขึ้นที่เมืองลพบุรีนั่นคือโรงพยาบาลอานันทมหิดล นะครับก็บริการตั้งแต่แรกทั้งประชาชนทั้งทหารนะและก็คงใช้ นโยบายนี้มาจนถึงทุกวันนี้
สมัยนั้นเนี่ยจอมพลป.ท่านมีความคิดว่าการสร้างโรงพยาบาลอานันทมหิดล นี้ มีจุดประสงค์สำหรับการรับ ผู้ป่วยทหารที่เจ็บป่วยจากการบาดเจ็บจากการรบก็เลยเอามาตั้งที่ติดเขานะครับติดเขาสามยอดเนื่องจากว่า ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ภาวะสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ จำนวนแพทย์พลเรือนก็น้อยนะฮะจอมพลป.ก็มีความคิดว่า น่าจะมีโรงเรียนแพทย์ ที่จะให้บริการกับทหารโดยเฉพาะขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่มีการก่อตั้งโรงเรียนแพทย์คือโรงพยาบาลอานันทมหิดลแล้วเนี่ยการให้บริการก็ยังให้บริการกับทั้ง ทหารที่บาดเจ็บและก็พลเรือนที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะครับแต่ละตึกก็จะแบ่งแยกคนไข้นะฮะเนื่องจากว่าสมัยนั้นเนี่ยโรงพยาบาลอานันทมหิดลเนี่ยซึ่งเป็นโรงพยาบาลกองทัพบกแห่งแรกของกองทัพบกเลยนะครับเราสร้างก่อนที่จะมีโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าด้วยนะครับ นอกจากโรงเรียนแพทย์แล้วไม่มีโรงพยาบาลที่ไหนที่จะแยกแผนกเป็น สูตินารีเวชกรรมศัลยกรรม และก็อายุรกรรมเหมือนสมัยนี้ โรงพยาบาลอานันต์ก็เป็นโรงพยาบาลแห่งแรกในต่างจังหวัดที่มีการแยกแผนกอย่างนี้เลยนะครับ